จัดว่าแรดนางร้ายสายแซบหุ่นแซบและครอบรูปเลยทีเดียวค่ะตามสะพานใจตุ้มตามสะท้านใจ ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจหนุ่มๆอีกคนแล้วนะคะสำหรับพลอยณดานันตล่มส้มพระนั่นเองที่หลังจากช่อง 7 HD นั้นที่นับบทใหม่กันเป็นพิธีกรนักแสดงกีฬาสีแต่ก็ยังได้รับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งที่มีทีมไทยแลนด์ปี 2010 อีกด้วยล่าสุดพลอยนั้นก็ทำ IG ลุกเป็นไฟเลยค่ะเหตุที่ทำคลิปเที่ยวทะเลพิกพัทยานั่นเองสาวพลอยนั้นก็เลือกหยิบชุดวันพีซสีน้ำตาลอีกด้วยอวดหุ่นแซ่บๆเป๊ะๆท่ามกลางแสงแดดอาบแดดให้ผิวเนียนนั่นเองแหละเล่นทำเอาหนุ่มๆนั้นอดกดใจไม่ไหวกดให้กระจุยกระจายเลยทีเดียวค่ะ